สวัสดีนะคะ นี่คลิปเล็กๆนะคะ สั้นๆ ทำไมถึงอยากให้เรียน วิชาพลังจักรวาลหรือเกี่ยวกับพลังงาน รูปแบบใดก็ได้นะคะ จะเป็นเรกิหรือชี่ ปราณอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ขอให้มันช่วยคุณได้ อาจารย์บำบัดฟื้นฟู สามารถทำได้มาเลยค่ะยินดี แต่ว่าถ้าคุณเป็นอะไรที่มันไม่หนักหนา หรือที่เป็นอะไรที่ฉุกเฉิน คุณช่วยเหลือตัวเองได้ คุณต้องวิ่งไปหาแพทย์ คุณต้องขับรถไปหาแพทย์ ช่วยเหลือตัวเองก่อนไหมคะ เบื้องต้น อย่างน้อย มันก็ทำให้ ชีวิต ณ ขณะเวลานั้นฉุกเฉินขนาดนั้น หรือป่วยนิดๆหน่อยๆ เราสามารถหายได้โดยที่เราไม่ต้องทานยา เราสามารถดูแลตัวเองได้ทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องไปพบแพทย์ ไม่มีใครอยากไปพบแพทย์ ไม่มีใครอยากป่วย อาจารย์ไม่อยากป่วย อาจารย์ก็ไปเรียน สุดท้ายอาจารย์ก็มาเผยแพร่ ให้กับพวกคุณ มาแนะนำ อยากให้ทุกคนได้เรียน อยากให้ทุกคนได้ทดลองดูว่า สิ่งพวกนี้ มันคุ้มค่าที่สุดสำหรับพวกคุณ ถ้าวันหนึ่งคุณป่วย คุณจะรู้สึกว่าวิชานี้มีค่าที่สุดสำหรับคุณ ถ้าคนข้างๆคุณที่คุณรักป่วย คุณจะรู้สึกว่าพลังที่คุณไปเรียนมาเนี่ย วิชาที่คุณเรียนไปเนี่ย มีคุณค่ามหาศาลที่สุด ในขณะที่คุณอยู่ที่บ้าน ในขณะที่หมอให้คุณกลับมาพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล คุณจะทำอย่างไร คุณต้องทานยาตลอดไหม คุณเที่ยวไปเที่ยวมาหาหมอไหม ญาติคุณล่ะ ลูกคุณล่ะ คนรอบข้างคุณล่ะ พวกเนี้ยมันจะช่วยคุณได้ ถ้าคุณพลังงานดี คุณมีพวกเนี้ยในการเรียนรู้ไป พลังงานคุณดี คุณช่วยเหลือเขาได้ พลังงานคุณดี คุณแนะนำเขาได้ แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยล่ะคะ ร่างกายพลังงานก็แย่ คุณก็ป่วย แล้วคุณจะช่วยเหลือใครได้ แม้กระทั่งตัวเอง อาจารย์ฝากไว้นะคะ คลิปนี้สั้นๆ สวัสดีนะคะ